สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับผมบิ๊กแล้วก็น้องแอม
อืม ค่ะ
นะครับวันนี้เราจะมา preview Acer E5 E5 ที่เป็นแล็ปท็อปในรุ่นใหม่ของ
อืม
Acer ในปี 2015 นะครับ
ค่ะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะพี่บิ๊ก
ครับสำหรับ Acer E5 นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 สี ซึ่งได้รับการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับอย่างของน้องแอมนี่จะเป็น
ค่ะสีฟ้า
สีฟ้าออก แล้วก็อันนี้จะเป็นสีแดงออกทาง
อันนี้ก็ออกโอรสหน่อย
ปะการังอะไรอย่างนี้นะครับด้านหลังของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นลักษณะของคล้ายๆผ้าลินินตอนนั้นเราเคยบอกกันว่าผ้าไหมไม่ใช่ครับเพราะ
ค่ะ อือฮึ
Acer บอกมาว่าเหมือนกับผ้าลินินนะตัวสีสันเนี่ยสามารถดูได้จากโลโก้ของ
เป็นผ้าลินิน
Acer
ใช่ค่ะ
เลยเพราะว่า
ก็คือว่าถ้าตัวโลโก้เนี่ย
สีข้างในเป็นยังไงสีโลโก้ก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม
สวยงามดีโดยเฉพาะสีเนี้ยชอบมากเลย
ค่ะ
น่าจะเหมาะกับน้องแอมเนาะตัวนี้ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานล่ะคะพี่บิ๊ก
การใช้งานก็ ในลักษณะการใช้งานจะโดดเด่นก็คือจะปรับเปลี่ยนหน้าจอนะครับ
อือฮึ
ให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นแล้วก็จะมีฟีเจอร์หนึ่งก็คือเป็นตัดแสงสีฟ้า
อืม
ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้จากซอฟต์แวร์ของทาง Acer เองนะครับ
ค่ะ ก็คือถนอมสายตาด้วยเนาะ
ใช่ใช้ระยะเวลาแบบใช้เครื่องนานๆก็จะไม่เมื่อยล้าสายตานะครับ
อืม ค่ะ
พอเชื่อมต่อด้านข้างนะครับจะมีอะไรบ้างครับตรงนี้ เป็น
อืม
D-Sub นะครับสำหรับต่อมอนิเตอร์เป็น LAN HDMI แล้วก็เป็น USB
ค่ะ USB 3.0 นะคะ
ใช่แล้วอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้หูฟังค่ะ
หูฟังนะครับแล้วก็เป็น USB แล้วก็เป็น DVD เป็น
USB อือฮึ
Kensington Lock นะครับ
ค่ะ
เอ๊ะแต่ว่าเหมือนจะมีฟีเจอร์อะไรพิเศษหรือเปล่าสำหรับ USB ครับน้องแอม
ก็สำหรับ USB ก็จะพิเศษหน่อยค่ะพี่บิ๊กก็คือเขาบอกว่าเป็น สามารถปิดเครื่องแล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วย
ใช่ ก็คือถ้าเราปิดเครื่องเนี่ยแล้วเราเก็บเครื่องไว้ในกระเป๋านะครับ
อืม ค่ะ
เราก็ยังสามารถเอาพวก Lightning หรือ Micro USB อ่ะมาเสียบ
ใช่ ก็ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย
ผ่านเครื่องนี้ใช่ได้ทุกรุ่นเลยโทรศัพท์นะครับซึ่งเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจรวมไปถึงการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
Acer เองก็ยังรองรับ Wireless AC ที่เป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุด
อืม
นะครับส่วนสเปคของมันเนี่ยก็เรียกว่าน่าสนใจเพราะว่ามีตั้งแต่ Celeron
อืม
Pentium ไปจนถึง Core i3 i4 ไม่ใช่
ค่ะ
<laughs> Core i4 ไม่มีมี Core i5 นะครับ Core i5 i7 นะครับผมราคาก็ 12,000 ขึ้นไปจนถึง 25,000 ประมาณนี้
อืม ราคาก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะคะพี่บิ๊กแล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกคนเหมาะกับอย่างนักศึกษาอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืมใช้ในการทำงาน
หรือว่าทำงานก็ใช้ได้เล่นเกมก็พอที่จะเพียงพอที่จะเล่นได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อะฮะ
สำหรับตัวนี้เราก็เคยรีวิวกันไปแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูรีวิวกันได้ใน notebookspec ใน Channel YouTube ของ notebookspec นะครับ
ค่ะ
สำหรับตัว E5 ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็
ถ้าเพื่อนๆมีแบบว่า
เดี๋ยว อะไร
ข้อสงสัยอืม
คอมเมนต์หรือว่า อะไรต่างๆที่ข้องใจก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด
ค่ะ
Subscribe กันด้วยเพื่อติดตามข่าวสารจากทางทีมงานนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องรีบไปแล้วล่ะครับเพราะว่านั่งเมื่อยมาก
นั่งนานแล้วมันเมื่อย
เมื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีคร
โอเค สวัสดีค่ะ
ับ โอ้